สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะพามาฝึกทักษะ การเดาะ บอลด้วยหลังเท้านะครับ พวกเรารู้ไหมครับว่าทักษะการเดาะบอลด้วยหลังเท้า หรือการสร้างความคุ้นเคยกับฟุตบอลเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ พวกเราสังเกตไหมครับว่านักฟุตบอลที่เก่งๆนะครับ ทำไมเขาถึง เวลาเขาส่ง เวลาเขาจับบอลหรือเวลาเขายิงประตูเนี่ยทำไมเขาถึงทำได้ง่ายนะครับ ทุกทักษะนะครับ เริ่มต้นมาจากการสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลนะครับ รวมไปถึงนะครับการเดาะลูกฟุตบอลนะครับ ถ้าเราอยากจะมีทักษะเบสิกที่ดีนะครับ เราควรเริ่มต้นจากการสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะพาไปฝึก วิธีการเดาะบอลด้วยหลังเท้าไปพร้อมๆกันนะครับ ไปลุยกันเลย วิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะใช้ หลังเท้านะครับ หลังเท้าคือบริเวณตรงไหนนะครับ หลังเท้าก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือบริเวณหลังเท้าของเรานะครับ ในการเดาะลูกฟุตบอลนะครับ โดยหลักการง่าย ๆนะครับ ให้พวกเรานะครับยืนในท่าพร้อมนะครับ แล้วก็ปล่อยบอลลงนะครับ ในเท้าข้างที่เราถนัดก่อนนะครับ โดยการเริ่มฝึกจากเท้าข้างที่เราถนัดก่อนนะครับ โดยนะครับ เวลาที่ปล่อยบอลลงนะครับ ให้เราเกร็งข้อเท้านะครับ เพื่อรับแรงของลูกฟุตบอลนะครับ ครับ เราจะฝึกเดาะ หนึ่งครั้งแล้วจับนะครับหนึ่งครั้งแล้วจับนะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลและความคุ้นชินนะครับ ถ้าเราเริ่มชำนาญแล้วนะครับ เราค่อยเพิ่มจำนวนครั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง จับนะครับ หนึ่ง จับนะครับ หนึ่งจับนะครับ เมื่อเราเริ่มชำนาญแล้วเราก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนึ่งจับ หนึ่งสอง หนึ่ง สองจับนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองจับนะครับ หนึ่งสองจับนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เมื่อเราเริ่มชำนาญเท้าข้างที่เราถนัดแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนมาฝึกเท้าข้างที่ไม่ถนัดด้วยนะครับ โดยหลักการฝึกเหมือนเดิมนะครับ เริ่มจากหนึ่งครั้งจับหนึ่งครั้งจับก่อน จับนะครับ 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 เมื่อเราเริ่มชำนาญแล้ว เราก็เพิ่มจำนวนครั้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ จับนะครับ จับนะครับ จับ ครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราเริ่มชำนาญแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้เท้าทั้งสองข้างในการฝึกนะครับ อย่าลืมนำกลับไปฝึกกันเยอะๆนะครับ